มาถึงบ้านแม่ย่าแล้วค่ะ ตอนนี้อาจจะสั่นหน่อยนะคะ ก็ดอกไม้บ้านเราเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ดอกไม้นี่ก็ ดูแห้งๆเฉาๆยังไงก็ไม่รู้ นี่จ้ะ สีส้ม
Ja. Du musst eine Pause machen,
นี่จ้ะ
passiert ja nichts mehr. Er ist sicher schon den ganzen Morgen krank, oder?
นี่ก็คือดอกไม้บ้านเราโอ้ย นี่จ้ะ
Ja,
แต่พันดอกเล็กมาก เลยน่ารัก
ja, die von mir.
นี่จ้ะ
Und
สีส้มสวยแล้วก็สีขาวเนาะ
Ding hat uns noch wollen, der Nachbar hat uns noch wollen sein Ferienhaus vermieten im Leukerbad.
สีขาว อันนั้นก็มะเขือเทศ
Und ich gesagt, ja, du, danke, aber wir können nicht ins Leukerbad, wir müssen flexibel sein.
นี่จ้ะ
Weißt du, wenn wir dann plötzlich wieder können gehen oder etwas müssen da organisieren, was sollen
ข้างบนนี้ก็ ดอกกุหลาบจ้ะ
wir dann von Leukerbad oben machen?
โอเค อุ้ยแมว ลูกแมว ลูกแมวเงี้ยวเงี้ยว แมวสยามค่ะ เพื่อนบ้านของแม่ย่า เขาชอบเลี้ยงแมวสยาม นั่นน่ะ ลูกแมวนะคะ แมววัยรุ่นเนาะเขาเป็นวัยรุ่น แม่แอบ ลูกแมวจ้ะ
Der fährt nicht irgendwie eine Linie, der fährt einfach.
Nein, nein, immer kreuz und quer.
นี่คือสนามหญ้าเนาะ
Dann
หลังบ้านแม่ย่า
aber der Roboter zum Putzen auch, die fahren
ก็ติด robot นะคะ
Aha.
auch.
เพราะว่าแกเฒ่าแล้วเนาะ แกตัดหญ้าไม่ไหวแล้วค่ะ
Ungeniert war also.
Ja.
ก็ต้อง robot ช่วยนุ่น
Ich bin wirklich sehr
robot เครื่องตัดหญ้า
Die Katze tut mich immer beobachten.
Ja.
Ja. Dem ist doch langweilig, wenn ich das sehe, gell?
ดู นี่ค่ะแมวสยามบ้านเรานะคะนะ แมวสยาม
Mhm.
Robot robot จะ robot อย่างนี้แหละค่ะถ้าคนเขามีพื้นที่เยอะๆเนาะที่นี่หรือว่าคนเฒ่า เขาก็จะมี robot อย่างเงี้ย ช่วย
Ja,
<laughs> robot จะ robot <laughs> robot ไปไหนอะ เนี่ย robot ปุ้ง ชน เดินหน้าเดินหลัง <laughs> เจอ robot อ่ะ นี่จ้ะ ปุ้ง <laughs> แม่ปลูกไว้2ต้นต้นทานตะวัน เออ robot จะชนคนซะเนาะ ทานตะวัน อันนี้ดอกเล็กดอกแฝด นี่จ้ะ แต่นี่ต้นใหญ่มาก
Die Sonnenblumen sind selber gekommen.
เยอะ
Die Sonnenblumen
อ๋อแม่บอกมันขึ้นเอง อันนี้ดอกใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวพอเริ่มแก่สักหน่อยเดี๋ยวนกเขาก็จะมาจิกกิน ทานตะวัน ต้นประมาณ2 เมตรเนาะ ต้นทานตะวัน กินเม็ดมันได้ไหม ดูค่ะอุ้ยดอกไม้นั่นสีขาวสวยมากเลย เห็นชัดไหมอะ <laughs> ดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้สวยมากค่ะ เออ
Ma tuo zio li ha...
นี่จ้ะ สวยสวย
Ah, ok.
นี่จ้ะ อันนี้คือ ฟักทองค่ะฟักทองฟักทองพันยาว แต่ไม่ใช่ของแม่นะคะของเพื่อนบ้านเขาปลูกเนาะมันก็เลย เขาปลูกข้างบนค่ะก็ห้อยลูกลงมา ข้างล่างเขาก็จะเป็น อย่างนี้จ้ะ กินได้ด้วยแล้วก็ เวลาเขาแห้งถ้ามีเยอะเนาะเขาก็จะแฝนไว้หน้าบ้านจ้ะเพื่อความสวยงาม นี่จ้ะ นั่นหมาของหลานสาว นี่ทอฟฟี่ ฮัลโหล ชื่อทอฟฟี่ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ ติ๊ดติ๊ด ฮัลโหลทอฟฟี่ นั่นก็คือฟักทองนะคะนี่จ้ะดอกไม้เนี่ยสวยๆดอกใหญ่เนาะ ใหญ่จ้ะเนี่ย สวยมากเลย มาค่ะแม่ย่าเดินไปละ เพิ่งเคยเห็นค่ะลูกกระวาน นี่จ้ะ เนี่ย ลูกกระวานจ้ะ เขาเพิ่งออกเนาะ เพิ่งเคยเห็น ใบก็หอมค่ะลูกกระวาน ทางขึ้นแบบนี้ก็สวยเนาะค่ะ เนี่ย ว่าจะ ปูนกับหิน นี่จ้ะ สวยมากเลย เป็นสไตล์ modern เก่าเนาะ ออกแบบเก่าค่ะอยู่ ถ้าจะเปรียบก็คือสมัยยุค โรมนะคะทางแถบอิตาลี สวยค่ะวิมลชอบแบบนี้ ส่วนนั่นก็คือไร่องุ่นนะคะ องุ่นเขียวติดลูกแล้วจ้ะ
Malia. Aber der geht
นี่ น่าจะเป็นองุ่นพันธุ์สีดำ นี่จ้ะบอนัท ลูกสวยมากเลย เดินจ้าเดินต่อ ออกกำลังกายอากาศดีๆนี่จ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือลูก ที่แรกคิดว่าเป็นลูกพีชเนาะ แต่จะเป็น ลูกใหญ่ค่ะเท่ากำปั้นมือ ลูกพีชนั่นแหละอันนี้ลูกพีชค่ะ พีชจะ 100% ที่ Weemon Bansuon กินที่แล้วเป็น ลูกอีกแบบหนึ่ง อปริโคส นี่ ไม่ใช่ของบ้าน Weemon หรอกค่ะ <laughs> ของคน ที่นี่ค่ะปลูกเอาไว้ดูดิ ต้นเล็กค่ะแต่ว่าติดลูกดก แล้วก็นู่นก็อุ้ยดูสิ เชอรี่ค่ะ เชอรี่ลูกใหญ่ นี่เขาก็จะเอา ซีดีนะคะ ซีดีที่ไม่ได้ใช้เนาะจำแฝนไว้ค่ะไล่นกไล่แมลงด้วยนี่ไง ทำตกใจมันจะเป็นว่าปั๊บ แดงเต็มต้นเลยจ้าเพชรซิมิทนัน ส่วนอันนี้ก็คือต้นเกาลัดนะคะ นี่จ้ะ